ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ไม่ต้องไล่เดี๋ยวไปเอง สื่อเผย ชื่อกุนซือใหม่แมนยูซีซั่นหน้าในครั้งนี้ โดยลือกันเป็นตุเป็นตาไปแล้วนะครับ เมื่อทางแมนยูนั้นพร้อมปลดนารุอม โอเรกุนชาออกจากทีม หลังจบซีซั่นนี้ เนื่องจากได้ตัวผู้จัดการทีมคนใหม่เป็นที่เรียบร้อย โดยมีการตกปากรับคำกันแล้วมาว่าจะย้ายมาคุมบังเหียนผีแดงในซีซั่นหน้าในครั้งนี้ ซึ่งอนาคตของทางโซชานั้นกลับมาเป็นตกเป็นข่าวใหญ่กันอีกครั้ง หลังจากเขาคุมทีมแพ้แมนซิตี้คารังไป 2-0 ชนิดบอลคนละระดับกับทางเกมดาร์บี้แมตช์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีนะผมแม้ปีศาจแดงจะยังคงนิ่งเฉย และก็ไม่มีแนวโน้มตะเพิดกุนซือชาวนอร์เวย์คนนี้ในเร็ววันทว่าล่าสุดนั้นวันที่ 7 พฤศจิกายน Crack Offside นะฮะ ได้รายงานข่าวมาว่าอดีตศูนย์หน้า super sub จะถูกเฉดหัวออกจากทางโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างแน่นอน หลังจบซีซั่นนี้เนื่องจากสโมสรได้ตัวนายใหญ่คนใหม่มาแล้ว หลังมีการตกลงกันแล้วด้วยวาจาเสร็จสรรพในครั้งนี้ โดยสื่อเจ้าดังกล่าวได้อ้างมาว่ากุนซือคนใหม่นะฮะของทางแมนยูนั้น ในซีซั่นหน้าจะตกเป็นของแบรนดอน ร็อดเจอร์กุนซือทีมเลสเตอร์ซิตี้คนปัจจุบัน ซึ่งผ่านการเจรจากับทางบอร์ดของทีมอสูรไปแล้ว ว่าเขาอยากจะเริ่มต้นรับงานในซีซั่นหน้ามากกว่า จึงส่งผลให้โซชานั้นจะได้นั่งเก้าอี้ในโรงละครความฝันกันต่อไป โดยทางเบรนดอน ร็อดเจอร์จะย้ายมาที่แมนยูเขาตกลงแล้วมันมีคำถามว่าแค่เขาจะเริ่มงานเมื่อไหร่เท่านั้น มันน่าจะเป็นหลังจบซีซั่นนี้ ซึ่งเขาโอเค แต่แมนยูนั้นอยากจะให้เป็นตอนนี้เลยได้ไหมรักออฟไซด์ได้เผย สำหรับทางกุนซือชาวไอร์แลนด์เหนือ ผ่านการคุมทีมมาแล้วมากมายกับหลายสโมสรทั้งวัตฟอร์ด เรดดิ้ง สวอนซี ลิเวอร์พูล เชลติก และก็พาเดอะฟ็อกคว้าอันดับ 5 ของทางภารกิจซีซั่นก่อนด้วย บวกกับแชมป์เอฟเอคัพจากทางการพิชิตเชลซีไป 1-0 ในครั้งนั้น นะแต่ผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ตกลงกันตอนไหนวะเนี่ย กับทางแบรนดอน ร็อดเจอร์ เพราะฉะนั้นต้องรอดูต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ในช่วง ฤดูกาลหน้า ถ้าเป็นแบบที่ข่าวนี้ออกมาจริง งานนี้บันเทิงอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โซชาดีพอไหม เผยอันดับแมนยูวัดจากกลุ่มบิ๊กซิกที่บู๊กัน โดยทางนั้นโอมโอเรกชานะฮะกุนซือของทีมแมนยูนั้นกำลังตกเป็นเป้าโจมตีอย่างหนัก เนื่องจากพาทีมผีแดงออกสตาร์ทในซีซั่นนี้ได้อย่างเลวร้าย และหลังคุมทีมแพ้แมนซิตี้คาบ้านไป 2-0 ในเกมฟุตบอลภารกิจเมื่อวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แฟนบอลผีแดงก็หวังจะให้สโมสรเปลี่ยนตัวนายใหญ่คนใหม่อีกครั้ง ต่อผลงานการคุมทีมดังแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ของเมืองผู้ดีนั้น โซชาเนี่ยปรากฏว่าหลายต่อหลายครั้ง ที่เขาพาทีมคว้าผลลัพธ์ที่น่าอับอาย ในเกมบู๊กับทีมในกลุ่มบิ๊กซิกของประเทศด้วยกัน อย่างก่อนหน้านี้ก็แพ้เรือใบสีฟ้าในเกมล่าสุดนะฮะที่แมนยูนั้นก็โดนลิเวอร์พูลอัดแหลกคาโอลด์แทฟฟอร์ดไป 5-0 และแม้แมนยูจะสยบสเปอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมไป 3-0 ก็ตามกุนซือชาวนอร์เวย์รายนี้ก็เคยคุมทีมโดนไก่เดือทองถล่มยับเยินไป 6-1 ด้วยเหตุนี้เองสื่อเมืองผู้ดีจึงจัดแจงคำนวณการฟาดแข้งในระหว่างทีมกลุ่มบิ๊กซิกของช้างภารกิจด้วยกันเองนับตั้งแต่ผีแดงมอบเก้าอี้นายใหญ่ให้กับทางโซชากุมบังเหียนสโมสรเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี 2018 เป็นต้นมาเพื่อชี้ให้เห็นมาว่าสมควรได้คุมทีมต่อหรือไม่และแมนยูภายใต้การคุมทัพของเขามีผลงานอยู่ในอันดับที่ได้เห็นจัดนะฮะเมื่อจากเกมที่ทีมในกลุ่มบิ๊กซิกต่อกรกันเองทั้งหมดในครั้งนี้ เดี๋ยวกันนี้เริ่มจากนะผมสถิติเจอกับทางลิเวอร์พูลลบ57แต้ม เจอกันทั้งหมด28เกมชนะไปทั้งหมด17ครั้งเสมอ6ครั้งแพ้5ครั้งประตูที่ได้57ครั้งผลเสีย32ครั้งผลต่างประตูได้เสียบวก25ทีมที่2จะเป็นแมนซิตี้ลบ55แต้ม เล่นไปทั้งหมด30เกมชนะ17ครั้งเสมอ4ครั้งแพ้9ครั้งประตูได้55ครั้งประตูเสีย28ครั้งผลต่างประตูบวก27จะมา ทีมที่3เป็นแมนยูลบ37แต้มงานนี้28เกมชนะไป9เสมอไป10แพ้ไป9ประตูได้28ประตูเสีย33ผลต่างประตูลบ5ทีมที่4จะเป็นเชลซีลบ36แต้มงานนี้ ทั้งหมด29เกมชนะ10เสมอ6แพ้ไป13ประตูได้30ประตูเสีย13และก็ผลต่างประตูลบ13ทีมที่5ก็จะเป็นอาร์เซนอลลบ32แต้มงานนี้มีทั้งหมด28เกมชนะไป9เสมอไป5แพ้14ประตูได้30ประตูเสีย48ผลต่างประตูลบ18และสุดท้ายนะผมทีมที่6นะฮะบิ๊กซิกสเปอร์ลบ23แต้มงานนี้29เกมชนะไป6เสมอไป5แพ้ไป18ประตูได้30ประตูเสีย46และก็ผลต่างประตูลบ16ในครั้งนี้ นี่นะผมเป็นว่างานนี้โซชานะฮะดูแล้วกันนะครับผมว่าจะดีพอไหมอันดับในแมนยูนั้นวัดจากกลุ่มบิ๊กซิกดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่เลวร้ายนะฮะแต่ว่ายังไม่จบฤดูกาลถ้าจบฤดูกาลเป็นแบบนี้ต่อไปก็อาจจะแย่เหมือนกันครับก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อย่าแซวพี่แรงได้ไหม พี่ชายลินการ์ดโพสต์เหน็บเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เจ็บจี๊ดเลย โดยพี่ชายเจสซี่ลินการ์ดรับไม่ได้นะฮะกับฟอร์มการเล่นของทางแมนยูในเกมดาร์บี้แมตช์พ่ายแมนซิตี้คู่อริร่วมเมืองแบบหมดรูปแบบนี้ชี้แมตช์ดังกล่าวราวกับเห็นสื่อเมืองผู้ดีโชว์ถ่ายทอดสดการซ้อมของเรือใบสีฟ้ามากกว่าเกมลีกซะอีกนะ โดยทางลูอิสสกอตพี่ชายของมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดไปอีกตัวจี๊ดของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราโพสต์ข้อความแซวผลงานของทัพปีศาจแดงในแมตช์แพ้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-2 คาชินโอลด์แทฟฟอร์ดในเกมฟุตบอลภารกิจนัดวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยทีมทางกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลานะฮะโชว์ฟอร์มแบบเหนือกว่าเจ้าบ้านอย่างเห็นชัดเจนโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกที่พวกเขาสามารถไล่กดดันผีแดงจนพวกเขาแทบไม่มีโอกาสได้ยิงประตูขณะเดียวกันผลงานตลอดทั้งเกมก็ได้เห็นแล้วว่าแมนซิตี้คุมสถานการณ์ไว้ทั้งหมดเลยแถมบางช่วงบางตอนของเกมทีมเยือนยังเล่นต่อบอลหลอกล่อนักเตะแมนยูนะฮะวิ่งไล่บอลจนทำอะไรไม่ได้เลยนะ โดยหลังจบเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์บรรดาสาวกเรดอาร์มี่แสดงความไม่พอใจในการทำงานของโซชาเป็นอย่างมากและเรียกร้องให้สโมสรจัดการสั่งปลดนักลูกอมเป็นการโดยด่วนเพราะไม่อย่างนั้นทีมอาจจะตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ยิ่งกว่านี้ก็เป็นได้นะ ขณะที่สกอตพี่ชายของลินการ์ดร่วมด้วยช่วยกันวิจารณ์ผลงานของโซชาโดยโพสต์ข้อความเด็ดนะฮะผ่านอินสตาแกรมของเว็บไซต์ชื่อดังเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นแล้วว่าผลงานของทีมรักในเกมนี้มันย่ำแย่มากแค่ไหน เดี๋ยวเขาได้บอกว่าไม่รู้ว่า Sky Sport นั้นถ่ายทอดสดการฝึกซ้อมอยู่ใช่ไหม นะผมเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะก็โดนอย่างนี้บอกว่าเป็นการฝึกซ้อมของทางแมนซิตี้ก็จุกสิครับโอ้โหงานนี้ไม่อยากจะพูดเยอะเลยนะฮะปล่อยไปตามเลยก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ปากแข็งจังเลยนะคอนเต้ยันพอใจสเปอร์บุกเจ๊าเอฟเวอร์ตันในครั้งนี้ โดยทางอันโตนิโอคอนเต้ผู้จัดการทีมสเปอร์เปิดปากยันพอใจกับการพาไก่เดือทองออกมาเสมอกับทางเอฟเวอร์ตันแบบไร้สกอร์แต่ยอมรับนะว่ายังมีปัญหาให้ไก่เดือทองต้องแก้ไขโดยเฉพาะการคลำเป้า โดยกุนซือนะผมชาวเมืองพิซซ่าคนนี้ประเดิมการกลับมารับงานในภารกิจอีกรอบด้วยการคุมทีมจากลอนดอนบุกมาต่อกรกับทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินที่มีราฟาเอลเบนิเตสผู้จัดการทีมสเปนิสกุมบังเหียนอยู่และแม้สเปอร์จะทำได้แค่เสมอกับทางทีมของลูกอมนะฮะท็อฟฟี่สีน้ำเงินไป 0-0 โดยไม่อาจจะส่งบอลเข้ากรอบเจ้าบ้านได้เลยแม้แต่หนเดียวตลอดทั้ง 90 นาทีแต่คอนเต้นั้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังเกมบอกว่าพอใจกับผลลัพธ์นะ บอกตามตรงนะผมนี้มีความสุขมากจากหลากหลายเหตุผลประการแรกคือกุยสันพาร์คไม่ใช่สนามที่ง่ายแก่การมาเยือนคอนเต้ได้กล่าวหลังคุมทีมสเปอร์เก็บคลีนชีทในทางภารกิจได้เป็นหนแรกนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมหากผมจะมองหาแง่ลบในเกมนี้ผมคิดว่าเราก่อความผิดพลาดกับการผ่านบอลในแดนหน้ามากไปหน่อยหากเราทำได้อย่างถูกต้องเรานั้นก็จะมีโอกาสได้ประตูเหมือนกัน พร้อมกันนี้คอนเต้ยังยืนยันและว่าเป็นเรื่องถูกต้องแล้วที่สเปอร์นั้นไม่เสียลูกโทษนั้นในจังหวะที่อูโกโยริชปัดบอลได้จากเท้าของริชาร์ลิซอนซึ่งมี VAR เป็นหลักฐานในครั้งนี้ โยริสนั้นสัมผัสโดนบอลก่อนมันก็ไม่ผิดทางอย่างแน่นอนมันเป็นไปไม่ได้หลังจากที่คุณได้ดู VR แล้วผมเห็นแล้วและผู้ตัดสินทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง คุณต้องมีทีมที่มั่นคงไม่ใช่ทีมที่มีผลงานขึ้นขึ้นลงลงวันนี้เราไม่เสียประตูและมันเป็นการเริ่มต้นที่ดี ทางนี้ไก่ทองนะฮะจะลงเล่นเกมต่อไปในลีกหลังชนช่วงเบรกทีมชาติด้วยการเฝ้าบ้านบู๊กับทางลีดส์ยูไนเต็ดนั่นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะคอนเต้บอกว่ายังแฮปปี้และก็ยังสบายดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวดวงสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ